สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้นงเยาว์อยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวค่ะ พื้นที่วัดนะคะค่อนข้างที่จะใหญ่ เออนงเยาว์ไปอ่านที่ป้ายนะคะ มีพื้นที่ประมาณ ห้าสิบหก ไร่กว่าๆ เดี๋ยวนงเยาว์จะพาทุกๆคนนะคะ ไปไหว้องค์พระธาตุกันไปกันค่ะ ก่อนอื่นก็ซื้อธูปเทียน แล้วก็ทองคำเปลวไปก่อนนะคะ มีดอกบัวไปด้วย ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรือที่เรียกกันว่าพระธาตุหนองบัว ซึ่งมีเจดีย์ขนาดใหญ่จำลองแบบมาจาก Buddhagaya ที่อินเดียนะคะ ประวัติคร่าวๆนะคะของวัดพระธาตุหนองบัวแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะ โดยนายฟองสิทธิธรรม เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ซึ่ง ซึ่งท่านเป็นชาวอุบลราชธานี มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นในที่นาของท่านนะคะ ภายในวัดก็ยังมีอาคารอื่นๆอีกนะคะ เช่น อุโบสถศาลา ซึ่งแบบเป็นอาคารเขาเรียกอาคารตรีมุขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่านงเยาว์ไม่ได้ไปถ่ายมาให้ดู นงเยาว์จะไปถ่ายในส่วนของพิพิธภัณฑ์ของวัดนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ ที่ทอผ้า ที่ทอผ้าแบบภาค ภาคอีสานนะคะ เป็นเหมือนกี่ กี่กระตุกปะเออ นงเยาว์ก็ไม่ค่อยรู้จักเรื่องเกี่ยวกับ อย่างนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะถ่ายมามีเกวียน มี ของ ของที่เหมือนชาวบ้านเขาเอามาบริจาค เพื่อให้เป็น ความรู้เป็นการศึกษาให้กับคนรุ่นหลังนะคะ พอเข้าไปดูก็ เออ ความ เขาบอกเป็นพิพิธภัณฑ์แต่นงเยาว์เข้าไปนงเยาว์มีความรู้สึกว่านงเยาว์เดินเข้าไปในโบสถ์ <laughs> แต่ว่าภายในโบสถ์แห่งนี้ก็จะมีแบบเอ่อเครื่องจักสาน มีมีเครื่องทอผ้า มีอุปกรณ์ที่ใช้แบบทำมาหากินของคนสมัยก่อนนะคะ ไม่ไม่ค่อยแน่ใจ แล้วก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบอธิบายให้ เพื่อนๆที่รับชมได้ทราบกัน ตรงนี้ก็จะเป็นการเอ่อเก็บพระไตรปิฎกนะคะ แล้วก็มีพวกประกาศผลงานของ ของอะไรไม่แน่ใจ ด้านข้างนี้นะคะจะเป็นที่เก็บต้นเทียนที่เขาแกะสลัก ไว้ตอนตอนเข้าพรรษาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า โอ้โหทุกคนทุกคนมาดูสิ เนี่ยที่หนึ่งเขาได้ที่หนึ่งนะคะ แล้ว ช่างอ่ะเขามีความวิจิตรเขามีเขามีความวิจิตรเขามีความสามารถจริงๆนะ มันเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีจริงๆนะคะ แบบโอ้ใครเขาจะสามารถมาแกะสลักได้งดงามขนาดนี้ นงเยาว์ลงไปคำๆดูนะคะ มันคือเทียนจริงๆ เทียนจริงๆ แต่ว่าถ้าร้อนร้อนมากๆนี่จะละลายหรือเปล่า แต่คำคำดูมันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเทียนเนี้ยจะละลายนะคะ ดูสิทุกคนมันสวยมากเลย นงเยาว์มาวัดพระธาตุหนองบัวครั้งนี้นะคะ บอกได้เลยประทับใจมาก พื้นที่ใหญ่มาก แล้วสวยสวยจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เที่ยวเยอะเยอะมาก กอไก่ลั่นตัวมากันนะคะ